กระทรวงเกษตร จำเป็นต้องเดินหน้าใหม่การทำเกษตรแบบใหม่ไม่ใช่แบบเก่าๆแบบดั้งเดิม เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับพี่น้องเกษตรกร การลดต้นทุนการผลิตสำหรับพี่น้องชาวนาปีนี้ โครงการที่เรานะครับแก้ปัญหาคือโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง ผ่านคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติแล้วกำลังจะนำเสนอครม.นะครับในอาทิตย์หน้า
ใครที่เราคอยติดตามโครงการปุ๋ยคนละครึ่งวันนี้มีรายละเอียดโครงการทั้งหมดมาฝากคุณผู้ชมทั้งเรื่องของปุ๋ยที่เข้าร่วมโครงการสูตรปุ๋ยที่เข้าร่วมโครงการวิธีการเข้าร่วมโครงการวิธีการใช้เงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะและที่สำคัญในส่วนของการช่วยเหลือในส่วนของพี่น้องประชาชนที่เข้าร่วมโครงการปุ๋ยคนละครึ่งครั้งนี้ดำเนินการในการซื้อปุ๋ยแบบไหนอย่างไรจ่ายเป็นเงินสดหรือไม่ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ
กระทรวงเกษตร จำเป็นต้องเดินหน้าใหม่การทำเกษตรแบบใหม่ไม่ใช่แบบเก่าๆแบบดั้งเดิม เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับพี่น้องเกษตรกร สินค้าหลายประเภทนะครับเราสามารถ เพิ่มรายได้กับพี่น้องเกษตรกร นะครับขึ้นเป็นมากกว่าหนึ่งเท่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว สิ่งที่เรากำลังที่จะแก้ไขปัญหาตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ การลดต้นทุนการผลิตสำหรับพี่น้องชาวนาปีนี้ โครงการที่เรานะครับแก้ปัญหาคือโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง ผ่านคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติแล้วกำลังจะนำเสนอครม.นะครับในอาทิตย์หน้า ล้วนแล้วแต่เป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในการลดต้นทุนการทำอาหารหยาบภาคปศุสัตว์ภาคประมงการนำเข้าสินค้าภาคการประมงนะครับเยอะเกินไปกำลัง นะครับมีมาตรการต่างๆในการตรวจสอบนะครับ ย้อนกลับตามหลักสากล พี่น้องหลายท่านนำเสนอเรื่องการขาย นะครับคาร์บอนเครดิต ในสวนยางก็ดีในพื้นที่ นะครับภาคการเกษตรก็ดี เรากำลังทำโฉนดต้นไม้ทำโฉนดต้นยางขึ้นทะเบียนเพื่อนะครับเตรียมพร้อมสำหรับมาตรการต่างๆที่เป็นหลักสากล เราจะสร้างความเข้มแข็งนะครับโดยที่เราจะเพิ่มรายได้ภายในปี เจ็ดสิบ ให้เป็นสามเท่าดังที่รัฐบาลได้วางเป้าไว้ ภายใต้การทำงานที่เราขับเคลื่อนนะครับภาคตรวจสอบโดยฝ่ายค้านมีความเข้มแข็งนะครับเป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องทำงานแบบนะครับไตร่ตรองให้ดีทำงานให้จริงจังใส่ใจกับพี่น้องเกษตรกร
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะที่หลายคนรอคอยเรื่องโครงการปุ๋ยคนละครึ่งแล้วก็ชีวพันธุ์คนละครึ่งจากทางรัฐบาลซึ่งทั้งนี้นะคะกรมการข้าวมีการแจ้งข้อมูลข่าวสารออกมาล่าสุดสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด ซึ่งเป็นการสนับสนุนในโครงการปุ๋ยคนละครึ่งช่วยเหลือไม่เกินไร่ละห้าร้อยบาทต่อครัวเรือนไม่เกินยี่สิบไร่คุณสมบัติสำหรับเกษตรกรเข้าร่วมโครงการจะต้องเป็นเกษตรกรในส่วนของผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด กับกรมส่งเสริมการเกษตร แล้วก็ถ้าเป็นลูกค้าของทางธนาคารธกสนะคะที่เข้าร่วมโครงการในการพักชำระหนี้สามารถเข้าร่วมโครงการได้ ส่วนสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับค่ะก็คือรัฐบาลช่วยจ่ายปุ๋ยนะคะ คนละครึ่งเลย แล้วก็ชีวพันธุ์ครึ่งหนึ่งนะคะ ให้กับเกษตรกร แล้วก็เกษตรกรจ่ายอีกครึ่งหนึ่งค่ะ ส่วนเงื่อนไขในการเข้าร่วมโครงการก็คือสนับสนุนปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยชีวพันธุ์ไม่เกินร้อยละห้าร้อยบาทต่อครัวเรือนนะคะ แล้วก็ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ ไม่เกิน หนึ่งพัน กิโลกรัมนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ส่วนวิธีการเข้าร่วมโครงการนะคะ ก็เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด กับกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ เกษตรกรต้องใช้สิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันของทางธนาคารธกส แล้วก็มีการระบุสูตรปุ๋ยที่เข้าร่วมโครงการด้วย แล้วก็มีการชำระเงินค่าปุ๋ยนะคะ คนละครึ่งนี่แหละ แล้วก็ชีวพันธุ์คนละครึ่งผ่านแอปพลิเคชันของทางธนาคารธกส ส่วนระยะเวลาในการดำเนินโครงการนะคะ ก็ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งประโยชน์ที่เกษตรกรจะได้รับก็คือลดต้นทุนด้านการผลิตสร้างโอกาสสร้างรายได้ แล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาในอนาคตนั่นเองค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากคิดเห็นอย่างไร ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ